ปราง-กัญญ์ณรัณว่าที่เจ้าสาวที่น่าอิจฉาที่สุดในโลก สาวสวยหน้าคมเรียบร้อยอ่อนหวานเรียนเก่งคือคำนิยามของปราง-กัญญ์ณรัณวงขจรไกลนักแสดงสาววัย 30 ปีที่ตอนนี้เธอคือว่าที่เจ้าสาวที่ทำเอาคนทั้งประเทศอิจฉาปราง-กัญญ์ณรัณเธอคือนักแสดงมากความสามารถที่วันนี้เธอได้เดินทางมาในเส้นทางมายายาวนานถึง 10 ปีจากจุดเริ่มต้นของเด็กสาวขี้อายชีวิตอยู่ในกรอบของครอบครัวที่วางไว้และมุ่งมั่นกับการเรียนจนกลายเป็นคนเก่งรอบด้านทั้งวิชาการและดนตรีอย่างไวโอลินซึ่งในปี 2007 ปรางได้เข้าประกวด Miss Teen Thailand 2007 โดยเธอได้เข้ารอบไปถึง 15 คนสุดท้ายเท่านั้นแต่ก็ทำให้หลังจากนั้นเธอได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการไปแคสงานโฆษณาและละครต่างๆมีได้บ้างและไม่ได้บ้างแต่เธอก็ไม่ท้อจนเธอได้มาร่วมงานกับช่อง 3 ในละครเรื่องน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ช่วงเวลานั้นปรางทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยในขณะเดียวกันเธอก็ทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยไม่เคยขาดซึ่งทำให้เธอเรียนจบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาการจัดการท่องเที่ยวและการบริการวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลเรียกได้ว่าสวยเก่ง perfect จนครบในคนเดียวครับการเป็นนักแสดงของปรางเธอไม่ได้เปิดตัวอย่างสวยหรูเช่นนางเอกคนอื่นๆเธอมาจากนักแสดงที่รับบทบาทดาราสมทบจากบทนางร้ายบ้างนางรองบ้างหลายคนจดจำเธอผ่านผลงานละครหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องเดือนเกี้ยวเดือนพบรักและบางระจันด้วยเสน่ห์ความสวยหวานสวยคมที่ยากจะหาได้ในดารายุคนี้ทำให้ไม่นานปรางก็ได้รับสปอตไลท์มากขึ้นพร้อมสำหรับการขึ้นแท่นนางเอกละครหลังข่าวประเดิมเรื่องแรกคือ The Cupid บริษัทรักอุตลุดตอนกามเทพจำแลง แต่ผลงานที่สร้างชื่อและเป็น masterpiece สำหรับปรางก็ต้องยกให้ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่เธอรับบทเป็นแม่หญิงจันวาดซึ่งเป็นละครพีเรียดที่ปรางได้โชว์เสน่ห์ฝีมือการแสดงของเธอออกมาได้เต็มที่ตัวละครนี้เหมือนเกิดมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเพราะเมื่อได้ออกอากาศไปความน่าหวานเหมาะสมกับบทบาทก็ยิ่งทำให้ปรางเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักมากขึ้นซึ่งก็ตรงกับความต้องการของเธอเองที่อยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงและมีคนชื่นชมเธอในฐานะนักแสดงที่ดี ซึ่งเวลานี้เธอก็เป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอีกสิ่งหนึ่งในความเป็นปรางที่ทำให้หลายคนชื่นชมและอิจฉาไปตามๆกันก็คือความรักของเธอปรางปลูกต้นรักกับแรปเปอร์สุดคูลอย่างโต้ง 2P มาถึงวันนี้ร่วม 10 ปีแม้ครั้งหนึ่งทั้งคู่จะเคยเลิกรากันไปถึง 2 ปีเพราะความแตกต่างและก็ต้องการเวลาสำหรับการเติบโตแต่เมื่อทั้งคู่โคจรกลับมารดน้ำพรวนดินดูแลต้นรักต้นนี้อีกครั้งความรักของโต้งและปรางก็หวานชื่นจนน้ำตาลเรียกพี่เลยนะครับซึ่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้เฮกันอีกครั้งกับเซอร์ไพรส์ที่หนุ่มโต้งคุกเข่าขอปรางแต่งงานอย่างโรแมนติกท่ามกลางอากาศหนาวของเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกางานนี้ทำเอาว่าที่เจ้าสาวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวครับเรียกว่า Lucky in Love และ Lucky in Game จริงๆครับสำหรับชีวิตของนางเอกสาวปราง-กัญญ์ณรัณ